ทางด้านของประธานสวนนงนุชพัทยาก็มีมุมมองในช่วงโควิด -19 ระบาดช่วงนี้นะครับบอกว่าจะทำให้โลกเนี่ยเปลี่ยนไปและทุกอย่างต้องเปลี่ยนแปลงครับก็มีแนวคิดใหม่ๆนะครับว่าหลังสถานการณ์คลี่คลายเนี่ยทุกคนต้องคิดปรับปรุงในรูปแบบวิถีชีวิตใหม่ ที่สวนนงนุชพัทยานายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาได้พูดถึงแนวคิดการปรับตัวการบริหารธุรกิจและการใช้ชีวิตยุคโควิด -19 ส่วนตัวเนี่ยตัวเองมองว่าสิ่งสำคัญที่สุดของคนทุกคนก็คือการเอาชีวิตรอดให้ได้นะครับช่วงสถานการณ์แบบนี้และยิ่งในช่วงที่มีเวลาว่างมากๆต้องทำสิ่งที่ทำได้คนใดที่มีกิจการหรือว่าธุรกิจก็ควรเดินหน้าทำต่อไปพัฒนาธุรกิจต่อไปให้ดีที่สุดเมื่อสถานการณ์คลี่คลายลงก็มีการเปิดสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆขึ้นมาอีกครั้งนักท่องเที่ยวก็จะได้พบกับอะไรที่แปลกใหม่ตลอดเวลา
ค่ะ
ซึ่งทางสวนนงนุชเองก็มีการพัฒนาสถานที่นะครับเพื่อรอวันนั้นนะครับวันที่สถานการณ์คลี่คลายนักท่องเที่ยวกลับมาท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่ง ใช้โอกาสนี้แหละปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบรรยากาศนะครับให้กลับมาเจอบรรยากาศใหม่เลยนะครับส่วนคนที่ไม่มีโอกาส
อืม ค่ะ
อย่างสวนนงนุชก็ควรที่จะเปลี่ยนแปลงชีวิตปรับปรุงแก้ไขหรือปรับแนวคิดใหม่ ทำอะไรใหม่ๆนะครับ ในการทำอาชีพรวมถึงการใช้ชีวิตอย่างเช่นบางคนที่เปลี่ยนอาชีพจากเดิมอาจจะเคยเปิดร้านเสริมสวยทำเล็บก็ผันตัวไปขายอาหารเพื่อหารายได้ซึ่งอาจจะได้เงินมากกว่าอาชีพเดิมก็ได้ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทุกคนก็ต้องทำทุกอย่างที่เราสามารถทำได้ขอเพียงแต่ว่าอย่าหยุดอยู่กับที่นะครับอันนี้ในมุมมองของประธานสวนนงนุชพัทยานะครับยังบอกว่าสิ่งที่เป็นห่วงตอนนี้ก็คือการดำรงชีวิตหลังการแพร่ระบาดของโควิด
ค่ะ
-19 การใช้ชีวิตเนี่ยจะกลับไปเหมือนเดิมหรือเปล่า ทั้งนี้ตัวเองก็มั่นใจนะครับว่าหลังสถานการณ์โควิด -19 คลี่คลายลงหรือเข้าสู่สภาวะปกติการใช้ชีวิตนับจากนั้นเนี่ยจะไม่เหมือนเดิม 100% นะครับ New COVID 19 เมื่อสถานการณ์ดีขึ้นโลกก็จะเปลี่ยนไปบางคนบางธุรกิจจะดีขึ้นเป็นอย่างมาก
ค่ะ
แต่บางคนบางธุรกิจเนี่ยอาจจะด้อยโอกาสในทำสิ่งที่ทำอยู่ก็ได้นะครับอาจจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทุกคนก็ต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับนี่เป็นมุมมองของประธานสวนนงนุชพัทยานะครับ
ค่ะ